สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราอีกแล้วนะครับ เอ็ม ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดแต่งของ Titan RX Max นะครับผม จะมีชิ้นส่วนใดบ้าง ติดตามรับชมได้เลยครับผม เรามาเริ่มจากชุดด้านบนก่อนนะครับ คันนี้จะแต่งเป็นตัวชุดแฮนด์นะครับ แฮนด์ก็จะมีหลายสีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดำแดง ดำแดงขาว สเต็มคอครับผม แต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวดำแดงนะครับ ปลอกแฮนด์ก็ดำแดงเช่นกันครับ โทนรถสีทั้งหมดจะเป็นดำแดงนะครับ เห็นไหม ตัว RX Max อ่ะก็จะอุปกรณ์ก็จะเหมือน RX Standard ครับผม แต่จะมีต่างก็เป็นเบรกน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ที่แต่งเพิ่มก็มีชุดแฮนด์นะครับ แต่ว่าชุดแฮนด์เนี่ยมันจะรวมชุดสเต็มคอปลอกแฮนด์นะครับ เห็นไหม สีแดงดำแดงนะครับ สวิตช์กุญแจนี้เราก็แถมแล้ว แต่ลูกค้าแต่งตัวนี้เพิ่มมาด้วยครับ เป็นรีโมทสัญญาณการขโมย แล้วก็ปิดเปิดผ่านรีโมทได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมจะกดให้ดู เห็นไหม กดตัวปุ่มสายฟ้าย้ำๆสามครั้งนะครับ แล้วรถมันก็จะเปิดขึ้นมาครับ ปิดก็ได้ครับผม เห็นไหม ถ้าเราล็อกสัญญาณการขโมยไว้ แล้วมีคนมาเปิดของเรานะ เห็นไหม มันจะร้อง เรามาคลายล็อกกัน เห็นไหมครับ คลายล็อกเรียบร้อยแล้ว รถหยุดร้องแล้ว ทีนี้เราจะพามาดูชุดแต่งชิ้นต่อไปครับ เป็น Titan Wing ครับผม ตัวนี้เป็น Generation ใหม่นะครับ อันนี้ติดตั้งไปเลยครับผม เป็นไฟสองด้านหน้าด้านหลังนะครับ ออกสองฝั่งเลยครับ เจนแรกมันจะเห็นแต่ด้านหน้า แต่ตัวนี้มันจะสว่างกว่าครับผม ออกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย เห็นไหม ต่อมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ ไฟโปรเจคเตอร์เป็นวงแหวนสีแดงนะครับ ตัวนี้จะแถมมากับรถเดิมๆนะครับสำหรับ RX Max นะ เห็นไหม ต่อมาก็จะเป็นชุดกันสะบัด A ครับผม งาน A เนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็สกรีนโลโก้ครับผม เป็น Titan RX นะครับ ตัวโช้คกันสะบัดสามารถปรับระดับความหนืดได้นะครับ อันนี้เลือกตามใจลูกค้าต้องการเลยครับผม แล้วก็จะมีบังเกอร์นะครับ บังเกอร์แดงครับผม มีสีน้ำเงินด้วย อันนี้เป็นสีแดงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเป๊กล้อกันล้มงาน ซี เอ็น ซี ครับผม แข็งแรงนะครับ เป็นงานหนาครับ อ่า แล้วก็จะมีไฟล้อด้วยนะครับคันนี้ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ย มันจะเป็นไฟแบบเป็นแถวนะ เพราะว่าช่องว่างระหว่างล้อค่อนข้างแคบครับผม ผมเลย ติดตั้งเป็นเป็นไฟแบบแถวแทนนะครับ ก็ก็พอใช้ได้นะ แต่ถ้าเป็นล้อหลังเนี่ยจะเป็นไฟเป็นวงเลย อ่า นี้มาดูครับ ต่อไปเป็นบอร์ดไฟนะครับ บอร์ดไฟเป็นตัวท็อปสุดเลยครับผม สว่างมากๆนะครับ เดี๋ยวตัวการปรับแต่งไฟเนี่ยผมจะมาสอนท้ายคลิปนะครับว่ามันสามารถทำได้อย่างไรนะครับ แล้วก็มีขาตั้ง robot ครับผมที่แต่งเพิ่มขึ้นไป ต่อมาเรามาดูกันที่ แบตเตอรี่เสริมนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่สำรองนะครับ ก็คือใช้ร่วมกับ แบตเตอรี่หลักเลย ตัวนี้แบตเตอรี่ในรถเนี่ย ผมเปลี่ยน บี เอ็ม เอส ไปแล้วนะ ให้ บี เอ็ม เอส ตัวแบตเตอรี่ก็คือบอร์ดป้องกันแบตเตอรี่ครับ ทั้งสองตัวมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะ ไม่ว่าลูกค้าจะชาร์จที่รถ หรือว่าจะชาร์จที่แบตเตอรี่สำรองเนี่ย ไฟมันก็จะไหลรวมเข้าหากันหมดเลย แต่ถ้าเรา ไม่เปลี่ยน บี เอ็ม เอส ในรถเนี่ย เราจะต้องมาจับแบตเตอรี่แยกชาร์จนะครับ ค่อนข้างยุ่งยาก ตัวนี้ลูกค้าสั่งพร้อมรถใหม่เลย ผมก็เลย ทำไปทั้ง ในรถเลยแล้วก็ในแบตเตอรี่เสริมเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากครับผมก็คือสามารถชาร์จตรงนี้ก็ได้หรือว่า ตรงรถก็ได้นะครับ อ่าต่อมาเรามาดูกันครับผมนะ ตัวนี้เป็นไฟล้อหลังครับผม เห็นไหม สว่างมากๆเลย แล้วก็จะเป็น ด้านนี้ครับ ด้านดิสเบรก เรามาดูกันครับผม ตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันไฮดรอลิกสีแดงนะครับ เดิมๆเป็นก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ชุดดิสก็เป็นสีแดงเช่นกันครับผม ตัวนี้เป็นชุดแต่งนะครับ เป็นดิสขนาดใหญ่นะครับ สองชั้น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะครับ เบรกอยู่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ฝั่งดิส เห็นไหม ด้านหน้าฝั่งดิสนะครับ ตัวนี้เป็นสายชุดแบตเตอรี่สำรองนะครับ ต่อเข้ามา ในบอร์ดนะครับ ชุดหน้าชุดโช้คหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็จะอยู่ใน รูปทรงนี้ ถ้าเป็นไฟล้อหน้านะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่สามารถวางตัวแบตเตอรี่เสริมนะครับ ว่าสามารถวางได้ตรงจุดไหนบ้าง ถ้าเราวิ่งทางออฟโรดบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำให้ติดตั้งด้านล่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวพื้นเบาะเนี่ยจะช่วย รับแรงกระแทก เวลาเราวิ่งทางออฟโรดเนี่ย ตัวแบตเตอรี่จะไม่ห้อยไปซ้ายหรือว่าเอียงไปขวานะครับ ไม่เหมือนกับติดอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ถ้าติดด้านบนแบบนี้ก็จะจะเหวี่ยงหน่อยเวลาเรา ขับรถ พื้นที่ที่มันสั่นสะเทือนมากๆนะครับ มันก็จะคงเคงได้นะครับ แต่นี้คันนี้ของผมมันไม่ได้มีแบตเตอรี่เสริมนะ เป็นแบตในตัวเลย แต่ว่าที่ผมเคยทำไปก็คือ ใส่เข้าไปใน ในกระเป๋าแล้วก็ห้อยด้านบนนะครับ หรือว่าจะห้อยเป็นด้านหน้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีแฮนด์บาร์มาเสริมตรงนี้ แล้วก็เป็นชุดนี้ห้อยนะครับ ลูกค้าสามารถถอดได้นะครับสำหรับแบตเตอรี่เสริมก็ถอด ตัวแกะตัวเป็นสายรัดนะครับ เป็นตีนตัวแกะนะครับ แกะแล้วก็ดึงออก เวลาเราใช้งานเนี่ยก็คือ ถ้าเราจะขนขึ้นรถใช่ไหม เราจะพับรถ เราก็แค่แกะสายรัดออก แล้วก็ปลดปลั๊กตัวแบตเตอรี่หลักออกนะครับ ตัวปลดปลั๊กแบตเตอรี่หลักออก แล้วเราก็ถอดตัวแบตเตอรี่ออกได้เลยครับผม แล้วพอเราไปกางรถออก พร้อมที่จะใช้งานเนี่ย ก็เอาแบตเตอรี่มา เสียบรวมกันนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ให้ ถอดแบตเตอรี่สำรองออก แล้ว เราเอารถไปใช้งาน จะทำให้แรงดันแบตเตอรี่ในรถกับตัวแบตเตอรี่เสริมเนี่ยแรงดันไม่เท่ากันครับ แล้วมาจ้ำเนี่ย มันอาจจะทำให้มีแรงกระชากของไฟได้นะครับผมจะอาจจะทำให้ บี เอ็ม เอส ตัดได้นะครับผม ไม่ควรทำนะครับ แต่ถ้าเรา ดึงแบตเตอรี่เสริมออกเนี่ย เราก็สามารถ นำกลับมาเสียบใหม่ได้เลย ถ้าแบตเตอรี่แรงดันแบตเตอรี่ของทั้งสองลูกเท่ากันนะครับผมก็สามารถจ้ำใส่ได้ทันทีเลย ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาพับให้ดูนะครับว่าถ้าพับแล้วอ่ะ มันจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ถอดแบตเตอรี่เสริมออกครับ เป็น เป็นแบบนี้นะ เห็นไหมครับ น้ำหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัมครับผม แต่ถ้าเราติดตั้งไว้ส่วนคอเนี่ยครับ เวลาเราพับเนี่ยเราไม่ต้องถอดแบตเตอรี่เสริมออกเลย เห็นไหม ก็จะมีสาย connect แบบนี้นะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ เมื่อเราจะถอด สาย connect เนี่ยแบตเตอรี่ทั้งสองลูกตัวนี้จะมีไฟอยู่นะครับ ต้องเอา อะไรปิดไว้นะ หรือว่าเอาเสียบใส่ในกระเป๋าไว้ก็ได้ อย่าให้มันไปโดนโลหะนะครับ เพราะว่าจะมีไฟ ดี ซี ออกจากแบตเตอรี่ อาจจะทำให้ spark ได้นะครับ ถ้ากางก็ กดตัวล็อกกระเดื่องครับผม กดเสร็จปุ๊บก็ ยกขึ้นมาเลยก็ เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง แล้วก็ติดตั้งตัวแบตเตอรี่เสริมไปตรงนี้นะครับ สำหรับ Titan RX Max คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ชุดแต่งก็คือ รวมๆแล้วก็จะมีชุดแต่งแฮนด์นะครับ Titan Wing กันสะบัดบังเกอร์ แล้วก็เป็นตัวเป๊กล้อกันล้มนะครับ บอร์ดไฟครับผม แล้วก็เป็นตัว ขาตั้ง robot นะครับ แล้วก็มีล้อไฟ แล้วก็มีตัวบอร์ดไฟนะครับ แล้วก็ชุดแต่งดิสเบรก ขนาดหนึ่งร้อยหกสิบมิลครับผม เฮ้ยผมลืมบอก มันมี ตัวไฟเลี้ยวแต่งด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตัวไฟเลี้ยวแต่งเนี่ย เห็นไหม ปกติไฟเลี้ยวเดิมเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะไม่ติดถูกไหมแต่ไฟเลี้ยวแต่งของเราเนี่ยถ้าเป็นตัวแต่งนะครับเราไม่ได้เปิดมันจะติดค้างทั้งสองดวงเลยครับ แต่เมื่อเรา เลี้ยวนะครับ มันจะกระพริบเห็นไหม อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัวชุดเบรกก็ทำงานปกตินะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็เป็นแนวทางการตกแต่งนะครับสำหรับ Titan RX Max ตัว Standard ก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ความจุแบตเตอรี่รวมๆก็ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับก็จะแบ่งเป็นในตัวรถ ยี่สิบหก แอมป์นะครับสำหรับ Titan RX Max จะเป็นความจุเดิมอยู่ที่ ยี่สิบหก แอมป์ครับผมถ้าเป็นตัว Standard จะอยู่ที่ สิบแปด แอมป์นะครับดังนั้นก็จะเป็น ยี่สิบหก บวก สิบห้า ก็เท่ากับ สี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับคันนี้ก็จะขับอยู่ประมาณ ถ้าขี่ด้วยความเร็ว หกเจ็ดสิบ ก็ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าขับ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแน่นอนครับผม สำหรับใครที่สนใจชอบแนวทางการตกแต่งแบบนี้ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สามารถสั่งเราทำได้นะครับ ก็มีมาโชว์ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับจะเป็นการสอนปรับไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟปรับผ่านบลูทูธนะครับเข้าไปที่แอปนี้ครับผม กดเข้าไปครับผม เลือกจับคู่กับตัว บลูทูธนะครับเป็น เอส พี หนึ่งหนึ่งศูนย์ อี นะครับเข้าไปจับครับผม เครื่องหมายถูกแล้วให้เรากด Enter ครับผม ตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับ เลือกได้ครับผม เห็นไหม ไฟก็จะ เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนะครับ ก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโหมดนะครับให้เราเลือก แล้วก็จะมีตัวเป็นสีเดียวนะครับให้เราเลือกสดได้ตรงนี้เลย ก็คือจะเป็นผมตั้งสีแดงนะ สีแดง เห็นไหม ก็เลือกได้เลยนะครับ สีขาวก็ได้ เห็นไหม สีเขียวนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียว อันนี้ผมเป็นโหมดนะ รวมๆนะ เป็นโหมดที่ สามแล้วกัน ให้ไฟมันวิ่งวนๆ โหมดหนึ่งดีกว่า ตัวนี้จะเป็นนะ เดี๋ยวให้ชัดๆนะ เป็นโหมดสาม ไฟวิ่งใช่ไหม ผมจะให้มันวิ่งช้าสุด ดูนะครับ วิ่งช้าสุด ถ้าผมจะให้วิ่งเร็วสุดใช่ไหม ก็เลื่อนตัวแถวที่สอง มันก็วิ่งเร็วแล้วเห็นไหม อ่า ถ้าเป็นตัวบนเนี่ย จะเป็นตัวปรับแสงสว่างนะครับ ปิดหมดเลย ถ้าปิดหมดก็อย่างนี้นะครับ ก็จะดับไปเลย ถ้าเราเลื่อนก็สว่างมากสุดครับผม เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นแถบสีให้เลือกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ใคร จะลองเล่นดูนะครับ แต่ผมก็ปรับไป standard ให้นะครับ เบอร์ที่เบอร์หนึ่งนะ ก็จะเป็นไฟ สีรุ้งๆครับ มีรวมๆหลายๆสีนะ สำหรับความเร็วก็มาเลื่อนเอา ความสว่างก็จะปิดจะเปิดก็เลื่อนเอาได้ที่นี่ครับ ปิดเปิดผ่านแอปนะครับ ก็คือ generation แรกเนี่ย มันจะเป็น รีโมทนะครับ ก็คือบางทีเราทำรีโมทหายบ้างอะไรบ้าง มันค่อนข้างยุ่งยากครับผม ผมเลยเปลี่ยนมาเป็น ตัว แอปผ่านมือถือเลยก็ค่อนข้างใช้ง่ายครับผม เห็นไหม แล้วก็ปิดอย่างนี้ได้เลย มันก็จะทำงาน ของมันอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนชุดไฟทั้งหมดเราผ่านระบบรถเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่เสริมครับผม แต่ถ้าลูกค้าสั่งไปติดตั้งเองเนี่ย พวก Titan Wing เนี่ยอาจจะเป็นใช้เป็น ยู เอส บี นะครับ แต่เมื่อถ้าลูกค้าซื้อพร้อมรถใหม่เนี่ย มันก็จะใช้ไฟจากรถเลย เพราะว่าผมจะเดินระบบไฟไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ M Titan ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ